สวัสดีถึงกลางดึกพอดีครับ ก็ผมเพิ่งเลิก
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ขายของ
รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
มาครับ เลิกเกือบ สองทุ่มครึ่งครับ ก็
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณ
เออผมถ่ายรถไฟฟ้าบี ทีเอส ปกติ ทุกวัน บ่อยประจำมากครับ
Attention please.
ก็
The next train is for National Stadium.
นี่ผมเพิ่งเลิกไอ้ขายของ มาครับก็อาบน้ำที่ที่ไทยรถไฟฟ้าถึงกลางดึกพอดีครับ
Passengers please queue up in the green zone.
เกือบไอ้สี่ทุ่มเวลาเดิมเหมือนเดิมนี่ครับ E M U ขีด A หนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ หมายเลขขบวนรถที่อะไรเอ่ย ก็ช่วงนี้วันศุกร์ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ฝนตกเพราะอะไรครับแต่ แต่ฟ้าพึมๆมีแต่นึงครับ แต่แต่ช่วงเย็นครับก็ไม่ค่อยตก
Attention This train is for National Stadium.
เท่าไหร่นี่ครับ แต่ฟ้ามืดนิดหน่อยครับผู้โดยสารขึ้นหมดเรียบร้อยครับ นี่วันศุกร์ครับหมายเลขขบวนรถที่สิบหกครับ ตัวไปโฆษณาใหม่ครับไปแล้วการันตีกรุงครับ แต่ฟ้าไอ้ทำมืดช่วงกลางดึกไงครับ แต่ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็เยอะเนี่ยครับ จากเอนั่งเรือเอเชียมาครับ ไปได้สวนน้ำเลย E M U ขีด
Attention please.
B หนึ่ง
The next train is for
B หนึ่งกับ B สองครับ
Passengers
เบแต่ สองรุ่นครับ
queue up in the green zone.
B B หนึ่งหมายเลขหนึ่งแปดสี่สองครับ หมายเลขขบวนรถที่สี่สิบสองครับไปโฆษณาบัตรแอร์ครับแต่ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เด็กนักเรียนไปโรงเรียนเด็กเรียนมาครับได้รับส่งนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ก็อีกสองวันใกล้ในเดือนกันยายนแล้วครับ ก็อีก ไม่กี่เดือนเองครับอีกสามเดือนครับ สามเดือนสี่เดือนครับก็ผมเดินทางกลับบ้านครับ กำลังเข้าดิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้รถสวนมาพอดีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟ
E M U ขีด V หนึ่ง V หนึ่งกับ V สองครับ V สองหมายเลข หนึ่งเก้าสี่แปดครับหมายเลขขบวนรถที่สี่สิบแปดครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับเป็นสีเดิมครับ แต่ข้างในติดป้ายโฆษณาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ในรุ่น V สองครับหมายเลข หนึ่ง เก้า สี่แปดครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
นี่มีป้ายโฆษณาเป็นสีเดิมสวยเลย แต่ช่วงประกาศดีครับแต่ อะไรตกครับแต่วันนี้ครับ ก็คงมาถ่ายได้ครับ กำลังตีโค้งครับ E M U ขีด V หนึ่ง
The next train is from
V หนึ่งกับ V สองครับ มาอีกแล้ว
Passengers please queue up in the
แต่ V หนึ่งกับ V สองมา เลยครับ V V หนึ่งหมายเลขหนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับหมายเลขขบวนรถที่สี่สิบครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แปดเอเก้าครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
แต่ตีเออแต่ ติดแต่แต่
Attention please.
หลายเดือนแล้วครับ
Train is for บางหว้า
ก็อีกสองวันเอ้ย ขอห้า อีก สี่เดือน ก็เดินผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมเดินทางวัน ที่ห้า ธันวาครับ ตรงวันเกิดของผมพอดีครับ สี่เดือนพอดีครับ ก็ผมเดินทางกลับบ้านครับนั่งขบวนรถ ด่วนที่ห้าหนึ่งครับ กำลังผลิตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ผมเดินทางกลับกรุงเทพผมนั่งขบวนรถ ด่วนพิเศษที่สี่หรือนั่งรถด่วน พิเศษ จี เอ็น อาร์ อุตรดิตถ์ที่สิบครับ
แถวรอบริเวณพื้นที่สี
E M U
Attention please.
A สอง
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
มีผู้ใจใกล้เริ่มเยอะแล้วครับ หนึ่งสามหกเจ็ดครับ หมายเลขขบวนรถที่หกสิบเจ็ดครับซึ่งเหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ
Attention please.
เหมือนซูเปอร์แมนครับ
This train is for National Stadium.
หมายเลขขบวนที่หกสิบเจ็ดครับ จำได้ กำลังตีโค้งครับ
Attention
E
The next train is for Bang Wa.
M U บี หนึ่ง
Passengers please queue up in the purple zone.
บี หนึ่งกับบี สองครับ บี หนึ่งหมายเลขหนึ่งแปดสี่สามครับหมายเลขขบวนที่สี่สี่สามครับ ป้ายโฆษณาสีเขียวครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้เป็นคนต่างชาติครับ ยังไงแน่นครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ยังไงแน่นครับ กำลังผลิตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
กับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
E M U บี หนึ่ง
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งเก้าสี่หกครับหมายเลขขบวนรถที่สี่สิบหกครับ แบตเตอรี่แอร์ครับ ติดในแบตเตอรี่แอร์ใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่สภาพเก่าแล้ว
Attention
กำลังตีโค้งครับโบรถมาครับ
Attention please.
E
The next train is for Bang Wa.
M U ขีด B หนึ่ง
Passengers please queue up near the purple zone.
B หนึ่ง กับ B สองครับมาอีกแล้วครับ B B สองหมายเลขหนึ่งแปดห้าศูนย์ครับ ไม่มีป้ายป้ายโฆษณาครับ มีสีเดิมครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
สีสวยอะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please.
หมายเลขขบวนรถที่
This train is for บางหว้า
ห้าสี่ครับ กำลังพอลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เออเรือไฟฟ้าใส่สีหอมมาด้วย ดูกำลังเข้าสู่สถานีธนบุรีครับถึงไปทาง
ทราบผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดิน
E
ทางไปพร้อมกับรถประจำ
M U ขีด A A หนึ่ง
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
เมื่อกี้ผมพูดผิด ครับ
Attention please.
หนึ่ง U A หนึ่งครับ
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดครับหมายเลขขบวนรถที่ สิบสี่ครับ โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แค่เรียกผู้สั่นเยอะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
กำลังตีวงครับ E M U ขีด
The next train is for Bang Wa.
เอ หนึ่ง
Passengers please pick up the
หนึ่งหนึ่งห้าหกครับหมายเลขขบวนรถที่อะไรเอ่ย
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เฮ้ยมันป้ายโฆษณาใหม่ครับ มาม่าสูตรเผ็ด
This train is for Bang Wa.
เผ็ดครับ มาม่าสูตรเผ็ดครับ ยำยำครับ นี่ไปโฆษณายำยำครับ โทษนะนาโบกครับ แต่เย็นเจี๊ยบเลยครับ เล่มถึงนี่เลย ใช่ขบวนนี้ขอแค่นั้นก่อนครับ เดี๋ยวผม กลับบ้านทานกินข้าวครับ โกเสียงรับดึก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 หน่อย โอ้ยอีกทีไปได้ครับ กำลังผลิตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้ไปแล้วครับ เดี๋ยวขอแค่นั้นก่อนครับ